โอ้พระเจ้าให้ตายเถอะ วันนี้ผมป่วยหนักมาก อุณหภูมิในร่างกายผมตัวร้อนจีเลย โอ้ตัวร้อนห้าสิบกว่าองศา แต่วันนี้อาเรียนากรานเดจะมาจัดคอนเสิร์ตที่โรงเรียนของผม ฉันจะพลาดคอนเสิร์ตของเธอไม่ได้ นี่จึงเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับของหนุ่มน้อยที่อยากไปโรงเรียนในเกม Need More Cold นี่จะเป็นเกมที่สลับกับ Need More Heat นะครับ เกมนั้นเราจะต้องหาทางเพิ่มอุณหภูมิในร่างกาย เพื่อทำให้เรานั้นดูเหมือนคนป่วยมากที่สุด และเราจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน แต่ไม่ อันนี้นะครับเราป่วยอยู่ แต่เราอยากไปโรงเรียนอาเรียนากรานเดรอผมอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะนอนป่วยแบบนี้ไม่ได้ Yes วันนี้เป็นวันที่อาเรียนากรานเดจะมาที่โรงเรียนของฉัน แต่ว่าแม่ฉันนั้นคงไม่ให้ไปโรงเรียนอย่างแน่นอนเลย เพราะว่ากูป่วยเมื่อวานนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องไป convince แม่ของเราครับผม ว่าเรานั้นหายป่วยแล้ว นึกออกปะเนี่ย หายเป็นปกติแล้ว ดูหน้าตาผม ดูรอยยิ้มที่พร้อมรับวันใหม่นี่สิ ผมพร้อมแล้วครับคุณแม่ เอาละแม่ฉันอยู่ไหน เดี๋ยวนะ นี่มัน นี่มันบ้านหลังเก่าเลยหรือเปล่า ทำไมบ้านมันคุ้นๆ ใช่เลย เป็นไปไม่ได้ นี่ไงคุณแม่ แม่ครับ ผมนั่นเป็นลูกชายที่ดีที่สุดสำหรับคุณแม่เลย และผมไม่ป่วยแล้ว ไม่แกยังป่วยอยู่ แน่ใจอย่างนั้นเหรอ ลองวัดไข้ผมอีกครั้งหนึ่งดูแซ่เห็นไหมสี่สิบองศา แกยังป่วยอยู่ นอนอยู่บ้านไป บ้าที่สุด อย่างนั้นเราลองมาไล่เปิดหน้าต่างทั้งหมดกันดูนะครับ เพื่อทำให้อากาศมันถ่ายเท อุณหภูมิในตัวของผมจะได้ลดลง นึกออกไหม เปิดเลยหนึ่งบาน ตรงนี้มีหน้าต่างไหมไม่มี ห้องคุณแม่ไม่มีหน้าต่างอย่างนั้นเหรอ ไม่อบอ้าวเหรอวะ เอาละเปิดหน้าต่าง ลบไป ศูนย์จุดสี่ องศา อ่าสวัสดีครับคุณแม่ครับ What? เอ่อเช็คไข้ผมอีกทีนึงได้ไหมผมว่าที่ตรวจไข้มันพังนะ อืม เช็คดูหน่อย สามสิบแปด องศา ลดลงมานิดนึง แต่ก็ยังมีไข้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่บ้านไป ได้เลย เดี๋ยวผมจะทำการไล่ปิดไฟ นะครับ ไฟถือว่าเป็นต้นกำเนิดของความร้อน ถ้าผมปิดไฟทั้งหมดแล้วเราก็ คราวนี้ความร้อนก็จะลดลง นึกออกไหม เรียบร้อย อุณหภูมิเย็นจับใจ คุณแม่ครับ yes son เอ่อ วัดอุณหภูมิ <laughs> ได้โปรดวัดอุณหภูมิผมหน่อย สามสิบสี่อย่างนั้นเหรอ แต่แกก็ยังมีไข้อยู่เลย เฮ้ย นี่มันเย็นลงแล้วนะ ได้เลย อย่างนั้นผมจะทำการไล่ปิดฮีเตอร์นะครับ อืม ปิดมันทิ้งแม่งเลยนะครับ หน้าหนาวอย่างนั้นเหรอ ไม่ นี่เป็นหน้าร้อนแล้ว เออ อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ ใครติดฮีเตอร์ในโรงรถ สงสัยทำให้รถมันอุ่นมั้งผมไม่รู้ มาแล้วครับคุณแม่ ผมเชื่อว่าที่วัดไข้ตะกี้มันพัง แล้วไงต่อเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ได้โปรดเช็คมาอีกทีนึง โอ้ อ้อนวอนจัด คุณผู้ชม ยี่สิบแปด องศาก็ยังมีไข้อยู่ ลูกคนนี้จะไปนอนหลับนะ เอ้ย ยี่สิบแปด องศากูตายแล้ว คุณแม่ คุณเห็นพัดลมตรงนี้ไหม มันจบแล้ว ผมจะทำการไล่เปิดพัดลมนะครับ ไม่เปิดแอร์วะ ลืมไปบ้านเราจนนะครับ ไม่มีแอร์ ผมกลับมาใหม่แล้วคุณแม่ ได้โปรดมาเช็คไข้ให้กูใหม่ สวัสดีครับคุณแม่ อ๋อ yes yes thermometer ใช่ป่ะ กูรู้แล้ว จับทางกูได้ด้วย สิบสอง องศา ได้โปรดหยุดรบกวนฉันได้แล้ว ไอเด็กโง่ เอาจริงถ้าเกิดร่างกายคุณเนี่ย สิบสอง องศาป่านนี้ เออคุณตายไปแล้ว แต่ก็เอาเถอะคุณผู้ชมนี่เป็นเกมนะครับ นี่เป็นเกม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดอะไรมากไม่ได้ ภารกิจให้เราดับไฟ จัดไป หยิบ bucket ขึ้นมาแล้วก็ไปเติมน้ำใช่ไหม อ่า และเรานั้นก็สาดน้ำลงกองไฟ อืม ลบห้าองศา เป็นไงล่ะ หนาวเย็นและจับใจนะ โอเค ไหนเช็คอุณหภูมิใหม่ ขอบคุณมากเลยครับคุณแม่ เช็คอุณหภูมิทีหนึ่ง หกองศา ลูกน่าจะไปอาบน้ำเย็นนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวลูกร้อนมาก รู้อะไรไหมถ้าเราอาบน้ำเย็น ตัวเราก็จะเย็นมากขึ้นกว่าเดิมคุณผู้ชม ตัวเย็นในที่นี้คือตายนะ แต่คุณแม่ทำให้ผมนั้นไม่มีทางเลือก เอาละเปิดน้ำเย็น เปิดน้ำเย็น กูบอกเปิดน้ำเย็น ไม่คุณผู้ชม ผมต้องถอดเสื้อผ้าก่อนมันถอดยังไงวะ กด E ตรงนี้เหรอ เออโป๊แล้ว อืม อาบน้ำเย็น อู้เย็นมากเลย <laughs> ถึงกับกรี๊ดเลย <laughs> ถึงกับกรี๊ดเลย แม่ครับผมตัวเย็นแล้ว ตัวเย็นมากๆ โอเคครับคุณแม่ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่มีไข้แล้ว ไหน ขอลองเช็คดูหน่อย จัดไป เช็คไข้ บ้าละตอนที่แม่อายุเท่าลูกเนี่ย ปกติร่างกายของแม่ลบ สองพัน องศา ตลกแล้วคุณแม่ ไปอยู่ขั้วโลกเหนือมันยังไม่หนาวขนาดนี้เลย ก็ได้ ผมจะกินอาหารเช้า แต่รู้อะไรไหมอาหารเช้าของผมนั้นเป็นไอศครีม อืม ลบไปอีกหนึ่งองศา แล้วมีอะไรที่มันเย็นๆอีกวะ ผมต้องเปิดตู้เย็นดูไหม นี่ใช่ตู้เย็นไหม ไม่ใช่ ผมถือแก้ว แล้วก็ถือน้ำ และให้เราดื่มเหรอ เป็นอาหารเช้าที่โคตรอนาถคุณผู้ชม กินแค่ไอศครีมนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า แม่ครับผมกินอาหารเช้าแล้ว ตัวผมเย็นมากขึ้นกว่าเดิม จริงเหรอลูกฮะ สิ่งที่ลูกพูดมานั่นคือความจริง เป็นไงล่ะ ร่างกายติดลบห้าองศา เฮ้ย ยังโอเคอยู่นี่หว่า อย่าได้กังวล เอ๊ะ รู้อะไรไหม กูเริ่มที่จะคิดจะยอมแพ้แล้ว ผมล้อเล่น ผมยังไม่คิดจะยอมแพ้หรอก อาเรียนาเอ่อกรีเนดกำลังรอกูอยู่ กรีเนดพี่ ให้เรานั้นวางน้ำแข็งตรงช่องระบายอากาศ จัดไป นี่เลย และเอามาเติมน้ำนะครับคุณผู้ชม อันนี้ช่องฟิตใช่ไหม อืม แช่เย็นแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยได้น้ำแข็งมาแล้ว แล้วรูระบายอากาศอยู่ตรงไหนวะ อยู่ในห้องนี้ไหม ไม่อยู่ เอ๊ะ อยู่ไหน นี่ไง เรียบร้อย คราวนี้อากาศเย็นกว่าเดิม ให้ความรู้สึกเหมือนเปิดแอร์เลยคุณแม่ คุณแม่ครับ เออมันมีอิเล็กตรอนหาเหวอะไรไม่รู้ วัดไข้กูอีกทีนึงเถอะ ได้โปรด ลบสิบเหรอ ออกไปจากห้องฉันได้แล้ว เจ้าลูกชาย มึงเอาจริงดิวะ เอาจริงดิ ลบสิบในชีวิตจริง เออคุณกลายเป็นศพแช่แข็งไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร นี่คือในเกม เป้าหมายของเราก็คือการไประเบิดฮีเตอร์ก็ผมที่อยู่ตรงหลังบ้าน วางระเบิดเลย นะครับ จ้อง นี่แกทำอะไรเจ้าเด็กน้อย เดี๋ยวนะ แกพูดได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ จุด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  burn โอ้ย ลบห้าสิบองศา โอ้มันหนาวมาก คุณแม่ครับหนาวมาก ดูสิแม้แต่เสียงเดินของผมยังเป็นเสียงหนาวสั่นเลย เอาละคุณแม่ครับฮีตเตอร์ระเบิดแล้ว วัดอุณหภูมิกูเถอะได้โปรด <laughs> ลบสองร้อยยี่สิบองศาไปนอนเถอะ ภารกิจนะครับจะต้องใช้ไนโตรเจนเหลวก็ผมเทลงไปในสระว่ายน้ำนี่หรือเปล่าวะ ไนโตรเจนเหลว มันจะหนักอะไรขนาดนี้วะถึงกับกรีดร้องเลยเหรอ เรียบร้อย เทลงไปเลย อืม ลบไปอีกร้อยองศา ผมลงไปว่ายได้ไหมวะ วู้ฮู้วู้ หนาวเย็นสุดๆไปเลย คุณแม่ครับคุณแม่จะต้องไม่เชื่อผมแน่ๆร่างกายผมนั้นลบไปมากกว่าร้อยองศา เช็คหน่อย No what ได้โปรดเช็คเถอะนะ ได้โปรดนะคุณแม่โอ please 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 ลบสามร้อยยี่สิบลูกน่ะยังมีไข้อยู่ อย่าทำให้ฉันต้องเสียเวลาไปนอน รู้อะไรไหมบางทีร้านค้าข้างนอกอาจจะมีของที่ฉันต้องการก็ได้ ไหนว่าร้านค้าข้างนอก โอ้ พัดลมยักษ์นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ สวัสดีผมมาซื้อพัดลมยักษ์ครับว่าไงอยากจะเย็นหรือเปล่าเด็กหน่อยใช่แล้วราคาเท่าไหร่เหรอประมาณหนึ่งล้านไหวปะไหวไหวก็แปลกละไอเวน นี่ไงมาส่งแล้ว โอ้ ลบไปอีกร้อยยี่สิบห้าหนาวขนาดนี้ต้องยอมแล้วมั้งบ้านกูจะเป็นเอสกิโมอยู่แล้วอยู่ขั้วโลกเหนือนี่แม่ไม่รู้สึกเย็นมากเลยเหรอจะมาให้วัดอุณหภูมิก็บอกมา แม่รู้ใจผมจริงๆเลยนะครับ โอ้ ลบพันองศาแล้วเนี่ย ลูกน่ะยังมีไข้อยู่หาไม่นะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยผมได้ ใช่แล้ว มีแต่พระเจ้าที่ช่วยผมได้แล้วตอนนี้โอ้คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูดิ ไอเย็นนี่เต็มไปหมดแล้วเนี่ย นี่ผมจะต้องมาอ้อนวอนขอพรพระเจ้าตรงนี้ ได้โปรดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายทั้งปวง มาช่วยลูกช้างด้วย เอ้าทำไมหลับวะ ไม่นะนี่เขายังหลับอยู่อย่างนั้นเหรอ พระเจ้าได้โปรดตื่นขึ้นมาเถอะใครบังอาจมารบกวนการนอนของฉัน ไอเด็กเวรที่ไหนวะ ขอโทษครับผมเองแกต้องการอะไร ช่วยเสกหิมะไหมผมหน่อยก็ได้ ขอแบบเย็นๆเลยนะ โอเค <laughs> ทำไมมันของ่ายยังวะ โอ้โห ลบไปสามร้อยองศา เอาละครับคุณแม่ ผมว่ามันได้เวลาอันสมควรแล้ว เย้เย่โอเค โอเค เป็นไง โอ้ ลบสองศูนย์สองศูนย์เลยเหรอ นี่แกไม่มีไข้แล้วนี่นะ ล้อเล่น ฮะ นี่มันไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมครับ ทางเดียวที่จะทำให้โลกใบนี้มันเย็นแบบสุดขั้วคือการส่งผ้าห่มไปคลุมดวงอาทิตย์ ใช่ มีแค่ทางเดียว เอาละผมว่าได้เวลาแล้ว ดวงอาทิตย์อยู่ไหน แก แกเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดความร้อน อาเรียนา กรานเด้ต้องการฉัน มันจบแล้วอ่า Need more coal เร็วกว่านี้ มอ ตัดไปเลยเพื่อน โยนไป เธอต้องการฉัน <laughs> โคตรกาว อืม เรียบร้อย บล็อกแสง ยู วี และความร้อน แน่เป็นไง โลกดับเลย ลบหนึ่งแสนองศา วัดไข้ใหม่อีกทีหนึ่ง โอ้ <laughs> ลบแสนสอง โอ้ นี่ลูกไม่มีไข้แล้วนี่นะ ฉันคิดว่าลูกน่าจะไปโรงเรียนได้แล้ว yes ต้องอย่างนี้ดิวะ นะครับ ไปโรงเรียนได้แล้ว นี่ไง รถบัสมารับผมแล้ว คุณผู้ชม ในที่สุดความฝันของผมก็กลายเป็นจริง <laughs> Good ending เลย เราเนี่ยไปเจอเอ่อ Ariana Grenade เรียบร้อย แน่นอนก็ยังคงคอนเซปต์เกมเก่าๆเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้จริงๆมีอยู่สอง ending มีอีก ending หนึ่งเป็น bad ending นะครับ อาจจะให้เรานอนอยู่บ้านมั้งผมไม่รู้ แต่ผมจะให้คุณผู้ชมนั้นไปเล่นหาเอาเองนะครับ ผม spoil แค่ ending เดียว เพราะว่าเกมนี้มันเกรียนมาก และผมอยากให้คุณผู้ชมมาเล่นด้วยตัวเองจริงๆ